ทุ่งลูกทุ่งมีลูกทุ่งไหมน้องจะฟังลูกทุ่ง
โอ้ ตาหนึ่งเถอะ
มีลูกทุ่งไหมมีเพลงลูกทุ่งไหมกูถามมีเพลงลูกทุ่งไหมน้อง
แล้วพวกพี่
แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีเพลงลูกทุ่งไหม
ขอโอกาสอีกรอบโอกาสอีกรอบ
แบบพีเตอร์เดิร์อย่างเงี้ย
โอกาสอีก
นี่ลองมึงร้อง เพลงพี่เพลงพีเตอร์เดิร์ดดิน้องพีเตอร์เดิร์ดอ่ะร้องดี
เออ ขออีกรอบนึงอ่ะไม่มีใครฆ่าผมได้อ่ะ
ไม่เอามึงร้องเพลงก่อนกูไม่กด
ใจดวงนี้ก็มี
มึงร้องเพลงอะไรก็ได้มาร้องมาที่เป็นของยังโอมไม่แน่ก็แบบไดมอนด์กันแน่
เธอ
กูให้มึงเลือกสามคนยังโอมไดมอนด์หรือว่าพีเตอร์เดิร์ดแต่กูให้มึงเลือกดิเอาคนไหน
หรือบ้าง เอาแกน่ารักและจักรวาลจบ
ใครร้องใครเป็นคนพูดแต่ง มึงร้องมามึงร้องมากูถามไปมันก็ไม่รู้เรื่องร้องมามึงร้องมา
แป๊บแป๊บ
แอมโคเร็ว
โอ้
กูนับให้กูนับให้สามสามสองหนึ่งอ่ะร้อง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เออ ให้เวลา20 วิพอนะหนึ่ง
แกน่ารัก
สอง
จักรวาลคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปก็เธอรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักจักรวาลคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปก็เธอรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป รักเบาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็ตามแต่จะไม่พูดว่ารักให้เหมือนกับเคยทำให้รู้ทำไม่ได้ ไม่ รักแกก็จำเอาไว้ไอ้เต้าความรักอย่าน้อยใจเลยมันทำไม่ได้ ตายทำไม่ได้ รักเชื่อฉันเลยใช่ไหมจ้าเดี๋ยวเธอจะเข้าไปก่อน
จบยัง
พอแล้วพอแค่นี้แหละเออ
โอเคโอเค